ความทุกข์มากกว่าความเศร้า เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องหาความสุขในแต่ละวันให้ได้ แม้ว่าเป็นความสุขเล็กๆก็ตาม อ่าความสุขเล็กๆน้อยๆนะความสุขที่ได้ อยากกินอาหารเนี่ยเราได้กินก็มีความสุขแล้วความสุขที่ได้เอออยากจะ อยากจะ เห็นไก่สีเนี่ยเออเห็นมันก็มีความสุขแล้ว ความสุขอยากจะได้เอออยากได้พระเครื่องได้ก็มีความสุขแล้วเห็นไหมครับความสุขเล็กๆน้อยๆนะเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นพี่น้องจะต้องจะต้อง จะต้องหาความสุข ให้ได้ทุกๆวันอย่างน้อยวันละเล็กละน้อยก็ยังดี นะฮะอ่ะขอคนละหนึ่งอย่างวันนี้ พี่น้อง ทั้งสี่สิบห้าท่าน ได้ความสุขเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างขอให้พิมพ์มาคนละหนึ่งอย่างสิครับ อะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นความสุขอะไรก็ได้ ขอให้เป็นความสุข สักนิดหนึ่งของชีวิตก็ยังดี นะฮะ อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรก็ได้อะไรก็ได้ครับ พิมพ์มาสิครับว่าวันนี้พี่น้องรู้สึกมีความสุขอะไรบ้างเป็นการฝึกนะนี่เป็นนี่เป็น อ่านี่เป็นเวิร์กช็อปเล็กๆนะครับเวิร์กช็อปเล็กๆเป็นการฝึกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับเราต้องใช้ความสำเร็จต่อความสำเร็จการที่เราจะมีความสุขมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เราต้องใช้ความสุขต่อความสุขเหมือนไม้ขีดก้านเล็กๆเราจุดแล้วมันค่อยๆ ก่อไฟเป็นกองไฟที่ใหญ่นะครับมันสามารถไหม้ทั้งป่าได้หมดเลย ออกกำลังกายแม่วันเพ็ญบอกโอ้เยี่ยมมากเลยครับอ่า แม่วันเพ็ญออกกำลังกายครับเยี่ยมมาก ออกกำลังกายก็ได้ครับ คือออกกำลังกายเนี่ยจากที่เราไม่เคยออกเลย เราออกเราก็มีความสุขหรือเราออกอยู่แล้วเราออกเพิ่มอีกนิดก็มีความสุขหรือเราออกอยู่แล้วเราก็ แบบทำเสมอเราก็มีความสุขเห็นไหมครับ เอามาคนละหนึ่งอย่างนะครับคนละหนึ่งอย่างแม่วันเพ็ญผ่านแล้วออกกำลังกายอะไรก็ได้นะครับเล็กๆน้อยๆขอให้เป็นความสุขมันเป็นสิ่งที่เป็นบวกกับชีวิตนะพี่น้อง เช้ามาไปใส่บาตรและยืน